ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่พบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะ 094 7570 556 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ครับ พี่จะโทรหรือจะแอดไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับเรามีหลากหลายเหมือนเดิมพี่น้องพี่ วัดพระแก้วครับ สวยตามรูปแบบนี้เลยพี่นี้ตามรูปแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับตามรูปแบบนี้เลยนะครับ พี่ดูครับ พุทธประทีปนะครับพี่เจแปนนะครับพี่ นี่นะครับเจแปน นี่ ตามรูปแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับพี่ดูนะครับตามรูปแบบนี้เลยนะครับพี่ สวยๆเลยครับพี่ นี่ หน้าตัก5 นิ้วนะครับพี่ ดูครับ นี่ครับพี่ 2,500 บาทครับ ยังไงโทรมานะครับพี่ยังไงโทรมาครับ ชอบยังไงโทรมาราคาคุยกันได้ครับพี่ นี่ครับ เต่าเผือก แกะหนุมานครับหรือว่าก็ลูกพระพายตายไม่เป็นครับพี่ ของหลวงพ่อกวยชุดตินทโลนะครับพี่มีอยู่2ตัวนะพี่จานเต็มเลยนะครับ ตัวละ 1,500 บาท นี่ครับราคายังไงโทรมาคุยครับพี่ จานมือหลวงพ่อเลยครับพี่ นี่ครับดีเด่นคืออายุยืนนะครับโชคลาภครับชั้นหนึ่งเลยครับพี่ นี่ครับตัวที่หนึ่งนะพี่นะอันนี้ตัวที่สองชอบตัวไหนก็โทรมาคุยครับ หรือว่าคู่ก็ราคาลดได้ครับ นี่ยังสวยเลยครับพี่ หลวงพ่อกวยครับน่าใช้ขึ้นหิ้งบูชาครับพี่ นี่ครับ ตัวละ 1,500 นะโทรมาคุยราคากันได้ครับถ้าแพงไปเนาะ พี่ แผ่นปั๊มหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ นี่ครับพี่24นะพี่นะ2467นะครับ มีพศบอก นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกทมครับพี่ น่าใช้มากโคตรเก่าเลยพี่นี่ครับ ขอ900 บาทนี่ครับ900 900ครับ เราก็มีหลากหลายนี่พี่น้องเครื่องรางพระเครื่องนะครับพี่ ไส้งาแท้ๆนะครับพี่เส้นนี้ 3,500 นะครับ เม็ดใหญ่นะพี่นะ นี่เม็ดใหญ่นะไส้งาครับ เรียงมาให้แล้วร้อยมาให้แล้ว นี่ครับ สวยมากครับพี่ขึ้นคอได้เลยครับพี่ นี่ 3,500 ครับ เม็ดใหญ่ๆเลยพี่นี่ลูกใหญ่ๆเลย นี่ 3,500 บาท เรามีโอนเงินสดนะครับพี่เก็บปลายทางระบวก50 บาทนะจะเป็นพระบูชาระบวก100นะครับพี่เป็นพระเครื่องทั่วไปบวก50 บาทนะครับพี่ สิงงาแกะครับพี่ สิงงาแกะ ทรงเครื่องอย่างสวยเลย ตัวนี้ขอ900 บาท สิงตาไฟหลวงพ่อหอม อย่างสวยเลยครับพี่พระหลวงพ่อหอมวัดซากมาก ตัวนี้ขอ700 บาท โอ้โหนี่พี่ นี่ก็สวยครับ งาแกะนะครับพี่สิงห์หลวงพ่อเดิมครับ เดี๋ยวจะกรอบเลยครับเนี่ยพี่ขอ700 บาทตัวนี้700สวยๆทั้งนั้นเลยพี่นะ พี่เขี้ยวเสือพ่อปาน สวยๆเลยดิ ขึ้นคอได้เลยพี่700 บาท เลี่ยมเงินนะครับพี่ พระท่ากระดานครับ สวยมาก นี่กุศรีสวัสดิ์ สนิมแดงครับพี่เลี่ยมเงินมาให้แล้วครับ 2,700 บาทนี่ขอ 2,700 บาทนะครับพี่ เลี่ยมเงินนะครับพี่เฉพาะค่าเลี่ยมก็ตก 2,000 แล้วพี่ โอ้ดีครับพี่ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนหลวงครับพี่ นี่พอกยึดข้างครับรุ่นแรก เก่า เก่ามากๆครับพี่ขอ700 บาทนี่ น่าใช้มากเลยครับเนี่ยหายากนะ หายากนะครับพี่ เขี้ยวเสือพ่อปานนี่ครับพี่ ขอ700 บาทนี่ตัวใหญ่ๆเลยสวยช่ำๆ700 บาท ขุนแผนพี่วัดใหญ่ชัยมงคล สวยวิ้งเลยลงท้องเลยกุเนี่ยครับ600 บาท600 บาทพี่พระล่วง ใครใส่พระกุไม่ควรพลาดเลยพี่ นี่ พระล่วงหลังปืนนะครับนี่ลงทองในกุ สนิมแดงครับ องค์นี้เลี่ยมทองเก่ามาเนี่ยพี่สวยสวย สวยสวยเลยพี่ นี่ครับ โอ้โหพี่เอ้ยนี่ สวยสุดๆเลยครับ เลี่ยมทองเก่ามาครับพี่ ขอ700 บาทนะราคาเบาๆครับพี่ โอ้มีตัวนี้ครับพ่อหอมตัวใหญ่ มีทรงเครื่องนี้ขอ 2,500 บาท ของพ่อหอมนี่สวยมากๆ 2,500 บาทตัวใหญ่เนี่ย จัดจ้านเลยพี่ ส่งเครื่องด้วย พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะ 094 757 0556 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อกลวยครับกระไหลทอง สวยๆเลยครับพี่ เก่าๆถึงยุคเลยครับ600 บาท โอ้มีหลังฝั่งข้างที่พี่มีตะกรุดด้วยโอ้ไม่ธรรมดาครับ นี่ครับพี่600 บาท สวยน่าใช้ครับ พี่พ่อเดิมครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมครับข้างหลังเป็นสิงห์โอ้โห สุดยอดนี่ครับ600 บาทนี่ขอ600 บาทครับพี่ ราคาแบ่งปันเลยพี่เม็ดพริกนี่เม็ด อันนี้ก่อนนะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีด้านล่างเป็นเม็ดพริกนะครับเครื่องรางเป็นเนื้อเงินนะพี่นะ นี่ครับหลวงพ่ออียกชุดเลยครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่ นี่ เม็ดพริกชุดนี้ขอ900แล้วกันพี่900นี่ พี่ อันนี้ก็หายากนะ นี่ครบสูตรเลย พร้อมอาร์มเลยพี่ คนน่าใช้เลยพี่หลวงพ่อเดิม คอมนี่พร้อมอาร์มมันเหน็บได้เลย นี่ครับ พ่อเดิมครับ900 บาทขอ900พี่ โคตรน่าใช้เลยพ่อเดิมเนี่ย โหพี่ นี่ครับ นี่มีดชาตรี หลวงปู่ฤาษีลิงดำด้ามเล็กนี่สุดยอดแล้วครับให้ติดตัวได้สบายใจครับพี่600 บาทนี่600 บาทครับ 094 757 0556นะพี่นะเบอร์นี้นะพี่วัดสุทัศน์นี่ยกชุดเลย พระชัยวัฒน์พิมพ์หัวไม่ขีดเนื้อสำริด วัดสุทัศน์วรารามครับพี่24 กว่า โคตรเก่าเลยโคตรสวยเลยมีอยู่3 องค์นี่ครับเจ้าของเดิมเขาเลื่อมมาแบบเนี้ย โหน่าใช้มาก นี่ ขอ700 บาทนะ ผมขอ700 บาทพี่ราคาแบบ เบาๆไปทั้ง3 องค์อะพี่ เอาแบ่งลูกหลานได้เลยนะราคาเนี้ย แล้วนี่ครับพี่ เหรียญ แหนบรุ่น3โอ้โหน่าใช้ครับพี่ติดตัวทำงานได้เลยครับ600 บาทครับพี่600เป็นเนื้อปากกามี2เหรียญนะพี่ อีกเหรียญนึงเนื้อทองแดงครับ น่าใช้รุ่น3สวยเลยครับ600มีปุ่นหน้าครับพี่ ปุ่นหน้าจานเพียบเลย นี่เมื่อกี้กระโดดออกจากมือนี่ สวย600 บาท พี่พระกิ่งจอมสุรินครับ กิ่งจอมสุรินคาบเบ้าขี้บล็อกเดิมๆเลย หล่อโบราณ สวยมาก ขอ700 บาทครับสวยจริงครับ สวยแบบไม่มีคำบรรยายเลยพี่สวยมากๆ หลวงพ่อคงบางกระพร้อมมาพี่เคยเห็นไหม หน้ากากทองด้วยสวยครับลงยา ช่างสวยงามเหลือเกิน ลงยาหน้ากากสีทองนี่600แล้วมีเหรียญลงยาพระแดงด้วย สวยมากๆครับ นี่สวยมากๆ600พี่มีเหรียญฉลุนะครับ กรมหลวงชุมพรพี่โหสวยเลย เป็นเหรียญฉลุครับ600กะลาตาเดียวครับพี่น้อย เก่า สวย600นี่ปู่บุญพี่ เลี่ยมเงินครับนี่พิมพ์ชลูด โอ้โหสวยสุดๆเลย โอ้โหพี่เอ้ยเลี่ยมเงินมาด้วยครับขอ900พี่ นี่โคตรน่าใช้เลย900ครับพี่แล้วก็หลวงพ่อทารุ่น2นี่ไปดูครับเก่า ถึงยุค น่าใช้ นี่เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลย นี่หลวงพ่อทารุ่น2นี่ไปดู ขอ700 บาทโอ้โหราคา EP นี้สวยทุกองค์ต้องเท่านี้ก่อนนะพี่นะสวัสดีนะครับ